บางคนเขาบอกว่าเขาพยายามจะทำพุทโธพุทโธทีนี้พอพุทโธพุทโธแรกๆแล้วมันทำไม่ได้เดี๋ยวมันก็คิดโน่นคิดนี่คิดนั่นอยู่ดีขอรับ
นี่แหละถึงได้สอนเรื่องพยายามบังคับ
ขอรับ
เพราะเวลากระแสของกิเลส มีกำลังมากนั้น คำว่าภาวนาพุทโธนี้มันจะปัดทันทีเลยไม่ยอมให้ภาวนา เราต้องเอากันอย่างรุนแรงตั้งสติให้ดี
ขอรับ
อยู่กับนั้นหลายครั้งหลายหนแล้วสติจะค่อยดีขึ้นแข็งขึ้นกระแสของอารมณ์ต่างๆที่มันพัดผ่านหัวใจหรือผลักดันออกหัวใจออกไปให้คิดนั้นมันจะอ่อนตัวลงอ่อนตัวลง
ขอรับ
พออารมณ์นั้นอ่อนตัวลงอารมณ์ของภาวนานี่จะแข็งตัวขึ้นอันนี้แข็งตัวขึ้นความสุขความสงบเย็นใจจะปรากฏขึ้นพร้อมกัน
ขอรับ
แล้วระงับสิ่งที่ก่อกวนทั้งหลายให้เป็นความทุกข์นั่นลงไปโดยลำดับลำดับนี่เรียกว่า ธรรมกับกิเลสรบกัน
บางคนเขาบอกว่าเขาพยายามจะทำพุทโธพุทโธทีนี้พอพุทโธพุทโธแรกๆแล้วมันทำไม่ได้เดี๋ยวมันก็คิดโน่นคิดนี่คิดนั่นอยู่ดีขอรับ
นี่แหละถึงได้สอนเรื่องพยายามบังคับ
ขอรับ
เพราะเวลากระแสของกิเลส มีกำลังมากนั้น คำว่าภาวนาพุทโธนี้มันจะปัดทันทีเลยไม่ยอมให้ภาวนา เราต้องเอากันอย่างรุนแรงตั้งสติให้ดี
ขอรับ
อยู่กับนั้นหลายครั้งหลายหนแล้วสติจะค่อยดีขึ้นแข็งขึ้นกระแสของอารมณ์ต่างๆที่มันพัดผ่านหัวใจหรือผลักดันออกหัวใจออกไปให้คิดนั้นมันจะอ่อนตัวลงอ่อนตัวลง
ขอรับ
พออารมณ์นั้นอ่อนตัวลงอารมณ์ของภาวนานี่จะแข็งตัวขึ้นอันนี้แข็งตัวขึ้นความสุขความสงบเย็นใจจะปรากฏขึ้นพร้อมกัน
ขอรับ
แล้วระงับสิ่งที่ก่อกวนทั้งหลายให้เป็นความทุกข์นั่นลงไปโดยลำดับลำดับนี่เรียกว่า ธรรมกับกิเลสรบกัน
บางคน